คุณจำไว้นะ นิสัยของคนเกิดวันที่ 15 ก่อนที่จะไปฟังลักษณะนิสัยของคนเกิดวันที่ 15 ฝากกดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟไว้ดูหรือกดแชร์เพื่อนๆที่เรารู้จักนะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต คนเกิดวันที่ 15 ลักษณะนิสัยคือเห็นง่าย รู้จักยาก เพราะภายนอกดูเป็นคนร่าเริงรักความอิสระเสรี ชอบแสดงให้เห็นว่าเป็นคนมีความกล้าแกร่ง จนแม้บางครั้งจะต้องทำอะไรแผลงๆเพื่อให้ดูเก่งในสายตาเพื่อนๆก็ตาม สิ่งที่ปรากฏภายนอกคนเกิดวันนี้มักเป็นภาพของคนที่ชอบอยู่กลางแจ้ง ชอบการผจญภัยชอบแสดง เป็นนักกีฬานักแข่งขันทำงานเสี่ยงอันตราย แต่ในลักษณะที่เป็นอุปนิสัยภายในเป็นคนที่จิตใจอ่อน อ่อนไหวง่าย สงสารง่าย ขี้งอน และซ่อนความอ่อนหวานน่ารักไว้ภายใน ท่านผู้เกิดวันที่ 15 เป็นคนที่มีน้ำใจประเสริฐ เพราะเป็นคนที่รักครอบครัวรักบ้าน มีความรับผิดชอบ ชอบในสิ่งที่ได้กระทำลงไปเป็นอย่างดี เป็นคนมีน้ำใจรักหมู่รักคณะ และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อส่วนรวมได้โดยไม่ลังเลและรีรอ นอกจากนั้นยังมีคุณสมบัติพิเศษในด้านความคิดริเริ่ม และมีพรสวรรค์ในการประดิษฐ์คิดค้นอีกด้วย คนเกิดวันนี้จึงเป็นคนที่แปลกตรงที่ว่าข้างนอกดูเข้มแข็งและง้อใครไม่เป็น แต่ความจริงกลับต้องการให้คนมารักมาเอาใจมากๆ ยิ่งถ้าตอนไหนต้องอยู่คนเดียวแล้วก็ยิ่งต้องการเพื่อนต้องการคนรักคนเอาใจมากขึ้นไปอีก คุณคงรู้แล้วว่าจะเริ่มต้นและสานต่อความรักกับคนเกิดวันที่ 15 นี้อย่างไร ยอมรับความเด่นที่เขาแสดงออกทุกอย่าง เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คนและเมื่อคุณอยู่ด้วยกัน แบบส่วนตัวแล้วคุณต้องเติมความอ่อนหวาน ความเป็นคนช่างรู้ใจนะ เป็นช่างรู้ใจของคุณเข้าไปอีกนิดหน่อยทำตัวเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาและร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่เงียบๆ คนเกิดวันนี้ก็จะเกาะอยู่กับคุณตลอดไปและในเรื่องของบทบาทรัก บทบาทความรัก ถ้าคุณมีโอกาสนะ คุณก็ต้องทราบว่าคนเกิดวันนี้แข็งแกร่งต่อเมื่ออยู่กลางแจ้งเท่านั้น เมื่ออยู่กับคุณคุณต้องใช้วิธีอ่อนและนุ่มนวลให้มากที่สุดนะครับคำทำนายวันเกิดนี้นะครับ ยกมาจากตำราพรหมชาติฉบับพิสดารพูดถึงภาพรวมกว้างๆของบุคคลที่เกิดในวันนั้นๆ เนื้อหาบางส่วนอาจขัดแย้งนะ เกิดวันเดียวกันมีนิสัยเหมือนกันในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ทั้งนี้เพราะมีตัวแปรทางโหราศาสตร์อื่นๆ เช่นเดือนเกิดปีเกิดนะครับ แต่นิสัยบุคคลวันเดียวกันหลักๆ ก็มีนิสัยส่วนที่คล้ายกันเป็นส่วนใหญ่ ขอให้ท่านพิจารณาด้วยปัญญานะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟไว้เป็นรายการโปรดหรือกดแชร์คนที่คุณรัก เพื่อที่จะได้ทราบความหมายของคนเกิดวันที่ 15 กันนะครับ ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น